ประนอมนะคะ ลูกหลานเขาก็ปอนใส่นะคะนี่ ก็จะใส่ตรงนี้นะคะ
หลายแล้วหันกัน อันนี้เครื่องบินนั้น
อืมนะคะลูกหลานนะคะ ใส่
ระบบระบบ
ลงไปใน
รถไฟเหรอรถยนต์อยู่ทางพ้น ที่ลมพ้น
ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะ
ที่เครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ เออ โอ้ย
ลูกหลานนะคะ
ได้เงินแล้วก็จ้างเครื่องบินน่ะ
ช่วย
เที่ยวแล้วเราก็ นะพาวเด้อ
แล้วก็รดน้ำอบน้ำหอมก่อน
พาน้ำบน
อยู่ตรงพูละฮะมันยังเห็นอยู่พูละมันยังเห็นเฮาเฮายังละเฮาไปยกทุ่งหึน เฮายายหึนสวรรค์
มาแล้วไปเอาไปยกตัวด้านนี้อันนี้ขอน้อยเนี่ยนั่นน้อย
อย่าลืมทันด้วย
เออยายก็หึนสวงสวรรค์พุ่นแล้วเฮาก็ไปพากันไปยกล่ะไป ไปไปอยู่ผมมันยังเห็นมาหามปะไปอยู่พี่ พายกน้ำเหลียว
ทำให้มันมันมันคือไม่เห็นเหรอ
เออพามันมาจะก่อนมา เสียเงินเรือล่าจะก่อนพาไปเที่ยว ตั้งเครื่องบินได้นั่น
ยังว่าอยู่โจ๊กก็เชื่อถุงแล้วมันจะไม้เขาเอาโจ๊กกัน
โอ้เนี่ยได้เงินหลายกันเนาะประเทศเครื่องบินเนาะจ้างเครื่องบินเนาะได้หลายกันนะ ปีปีมูกันเนาะ ตั้งเติมกันระบบ รถไฟรถ แอร์รถ เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจังไงก็เอาเอารัดนี้ไปเชื่อลุงนี่ก่อนเออแล้วก็เออ เอามาเลยไปตั้งกันบนเลยวันนี้นะเอาตั้งเรือเอาตั้งเท่งบนลูกไปเลยว่ะ เออ
เอาไหน
เอาก้อนเอาเอาเติมลงไปตรงเติม ยังจับตนอยู่ เอาลงตับตามมีแน่มันไม่ถึงนะเออ ไป ไปไปหดทางนั้น หดทางนั้นทางนี้จับทางนี้มันมันจับส่วนเดียว เออไปหดทางนั้นเอาไปเรื่องแล้ว เออที่ไปพูดเลยนั่นล่ะทางนี้มันจับ เออได้ได้ เอาแค่นี้เอา ค่อยก็เอาอยู่เลยฮะเอาตามหมู่ เอา อันนี้ก็คุณยายเอ้ยเออส่งคุณยายขึ้นฟ้าขึ้นสวรรค์ได้เออลูกหลานได้ ส่ง คุณยาย สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ เออที่เครื่องบินพร้อมระบบรถไฟก็ไปได้มีเงินทอง
มันจะไม่ได้
เอาเอา ไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อจ้าเด้อลูกหลานมาไอ้เองจัง เออมันเอ็นเอ็นเองจังน้อยแน่เออถึงถึงแน่เรา นั่นละ เอาที่ดินตรงเจ๊
นี่นะคะประเพณีบ้านเราก็นะคะ จะทำแบบนี้กัน นะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ เพราะว่า ให้คุณยายขึ้นสู่สรวงสวรรค์แล้วนะคะ นะคะ ญาติพี่น้องก็นะคะ